When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Hear what she said to me.
โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ โรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอดอนตูม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้าสิบสี่ ท่าน บริหารงานจัดการโดยผู้อำนวยการสุนทรีราวรุณ งานสุขภาพและอนามัยเป็นภารกิจหนึ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่างานด้านอื่นๆ โดยตระหนักว่าสุขภาพอนามัยที่ดีเป็นพื้นฐานของการพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์จึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทุกชีวิตที่อยู่ในโรงเรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี เริ่มตั้งแต่การจัดหาสถานที่ออกกำลังกายบนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ เรามีสถานที่ออกกำลังกายที่กว้างขวาง สาม แห่ง ได้แก่ สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล และสนามเด็กเล่น นอกจากนี้ยังมีลานกว้างทั้งในที่ร่มและที่แจ้งอีกหลายแห่ง ที่สามารถประยุกต์ใช้พื้นที่บางส่วนในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายได้ เช่น หอประชุมใช้เป็นสนามเต้นแอโรบิก และกายบริหาร ลานโล่งใต้อาคารเรียนเป็นสถานที่เล่นกีฬาเทเบิลเทนนิส แชร์บอล และตะกร้อ การออกกำลังกายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดูแลรักษาสุขภาพ จำเป็นจะต้องปฏิบัติควบคู่กับการรับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักอนามัย เพื่อให้แน่ใจถึงความปลอดภัยของอาหารที่ทุกชีวิตต้องรับประทานในโรงเรียน บ่อยครั้งพืชผักที่โรงอาหารนำมาประกอบอาหารให้คณะครูและนักเรียนได้รับประทานนั้น จึงเป็นพืชผักปลอดสารพิษ ผลผลิตจากการที่นักเรียนได้ลงมือเตรียมแปลง เตรียมปุ๋ย ปลูก บำรุงรักษา และเก็บเกี่ยวด้วยตนเองทุกขั้นตอน ล้วนมั่นใจได้ว่าสิ่งที่รับประทานเข้าไปนั้นปลอดสารพิษ ปลอดภัย สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว นอกเหนือสิ่งอื่นใด คือความภูมิใจที่ได้สนองพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับทรัพยากรด้านสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้การจัดการด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนและบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นแล้วยังมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นตัวขับเคลื่อนเกิดเป็นผลผลิตและสร้างผลงานดีเด่นของโรงเรียนโดยเฉพาะการมีบุคลากรที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียนผู้ซึ่งเป็นเสมือนฟันเฟืองหมุนร่วมกับนักเรียนและผู้ปกครองทำให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดูแลสุขภาพอนามัย มีการประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตั้งแต่การติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์อันเกิดจากการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานสาธารณสุขกับโรงเรียน การเรียนรู้ในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง การกระจายเสียงตามรายการเสียงตามสายทุกเช้า การทำกายบริหารเบิกบานบริหารจิตตามกิจกรรมงดงามตามหลักไตรสิกขา การเล่นกีฬาทั้งในและนอกเวลาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฐานการเรียนรู้การกินเพื่อสุขภาพจากธงโภชนาการและพีระมิดอาหารซึ่งถูกสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงอาหารทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและตลอดเวลา จากการบริหารจัดการนอกจากจะทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆดังปรากฏแล้วนั้นยังมีหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่งถือเป็นผลผลิตของกิจกรรมนั่นคือสนามกีฬาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ป้ายนิเทศตามจุดต่างๆรวมถึงฐานการเรียนรู้ในโรงอาหารซึ่งนอกจากจะมีส่วนช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรคต่างๆแล้วยังมีโครงการอันเกิดจากการมีส่วนร่วมของครูนักเรียนผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสามโครงการได้แก่ โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียนโครงการตามรอยพ่อชีวิตพ่อเพียง และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ซึ่งถือเป็นผลงานดีเด่นของโรงเรียนโดยเฉพาะกิจกรรมเกษตรอินทรีย์จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ กิจกรรมตามโครงการตามรอยพ่อชีวิตพอเพียงหนึ่งในเก้าของกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนและบุคลากรได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติการปลูกผักปลอดสารพิษด้วยกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การเตรียมพื้นที่พันธุ์ผักและการบำรุงรักษากิจกรรมงดงามตามหลักไตรสิกขาตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ทำให้นักเรียนทุกคนได้ออกกำลังกายควบคู่กับการทำสมาธิด้วยการบริหารประกอบเพลงมาร์ชโรงเรียน ผลการดำเนินงานจึงปรากฏเป็นภาพความสำเร็จที่ชัดเจน นั่นคือ โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ติดต่อกันหลายปีการศึกษา ได้รับการชื่นชมจากผู้ปกครอง ชุมชน ในท้องถิ่น เห็นได้จากความไว้วางใจ และการขอความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรม และการไปร่วมกิจกรรมตามที่หน่วยงานต่างๆในชุมชนจัดขึ้น โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ในฐานะหน่วยงานด้านการศึกษา พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกชีวิต มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดโรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และหลอดเลือด เพื่อให้สมดังพุทธภาษิตที่กล่าวว่า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งเป็นความจริงยิ่งกว่าความจริงใดๆ สุขภาพเป็นปัจจัยพื้นฐานแห่งชีวิต และความสำเร็จ ถือเป็นยอดปรารถนาของมนุษย์ทุกคน
When I was just a little boy, I asked my mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? Hear what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera.